ท่ามกลางม่านหมอกของป่าฝนเขตร้อนในบอร์เนียวและสุมาตรา มีสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตอย่างสงบ ห้อยโหนอยู่บนยอดไม้สูง อุรังอุตัง ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา มันคือหนึ่งในญาติใกล้ชิดของมนุษย์ที่สุด มีนิสัยอ่อนโยน ช่างสังเกต และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แม่จะเลี้ยงลูกด้วยความรักและความอดทน สอนทุกสิ่งตั้งแต่การหาผลไม้ ไปจนถึงวิธีการสร้างรังจากใบไม้
กว่า 8 ปีกว่าที่ลูกน้อยจะพร้อมจากอกแม่ เดินทางไปใช้ชีวิตบนเรือนยอดของตนเอง แต่ในรอยยิ้มและสายตาที่ลึกซึ้งนั้น ยังซ่อนความกังวลอยู่เบาๆ
เพราะทุกครั้งที่ต้นไม้ล้มลง บ้านของพวกมันก็ลดลงเช่นกัน ไฟป่าและการขยายพื้นที่เพาะปลูก ค่อยๆ ผลักอุรังอุตังให้ถอนร่นเข้าไปลึกกว่าเดิมในผืนป่าที่หดเล็กลงทุกวัน อย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่ของอินโดนีเซียและมาเลเซีย มนุษย์กำลังพยายามคืนชีวิตให้กับพวกมันอีกครั้ง ปลูกป่า สร้างเขตอนุรักษ์ และปล่อยอุรังอุตังกลับสู่ธรรมชาติ เพราะเมื่อเรารักษาป่าได้ เราไม่ได้เพียงปกป้องพวกมัน แต่เรากำลังปกป้องลมหายใจของโลกทั้งใบ